คุณเคยสงสัยไหม ว่าเรื่องราวลึกลับที่ซ่อนอยู่ในเงามืด ของเมืองที่เราอาศัยอยู่นั้นมันมีอะไรบ้าง บางครั้ง ความจริงก็โหดร้ายและเหนือความคาดหมาย ยิ่งกว่านิยายที่เราเคยอ่านซะอีก วันนี้แอดมินจะพาคุณดำดิ่งลงไปในใจกลางของความมืดมิด ที่เคยปกคลุมด้วยพื้นที่อันคุ้นเคยแห่งหนึ่งในโตเกียว ที่ที่เคยมีเสียงหัวเราะของผู้คน ดอกไม้บานสะพรั่งและความทรงจำอันแสนอบอุ่น มันกลับกลายเป็นฉากของคดีฆาตกรรมสุดสยองที่ยังคงเป็นปริศนามานานหลายทศวรรษ คดีที่แม้แต่ตำรวจก็ยังต้องยอมแพ้ คดีที่ก่อให้เกิดข่าวลือตำนานต่างๆและคำถามมากมายที่ยังไม่มีใครตอบได้ เตรียมตัวให้พร้อมเพราะสิ่งที่คุณกำลังจะได้ฟังต่อไปนี้ ไม่ใช่แค่เรื่องราวอาชญากรรมธรรมดา แต่คือเรื่องราวที่อาจจะทำให้คุณต้องขนลุก และมองเมืองที่คุณอยู่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป มาร่วมกันไขปมปริศนาคดีฆาตกรรมหั่นศพในสวนอิโนะกาชิระไปพร้อมกัน และคุณจะรู้ว่าบางครั้ง ความจริงก็อยู่ใกล้กับตัวเรามากจนน่ากลัว และคุณกำลังฟัง Redfile Podcast คำเตือนเนื้อหาต่อไปนี้มีการพูดถึงคดีฆาตกรรมที่มีรายละเอียดรุนแรง และอาจก่อให้เกิดความไม่สบายใจได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ คดีที่จะนำเสนอในวันนี้ คือคดีฆาตกรรมหั่นศพในสวนอิโนะกาชิระ ที่เกิดขึ้นในเมืองมิตากะโตเกียว ในปี 1994 ใกล้ๆสวนอิโนะกาชิระนั้น มีสถานีคิจิโจจิ ซึ่งเป็นสถานีใหญ่ มีร้านค้ามากมาย ทำให้เป็นเมืองที่มีผู้คนหลากหลายมาเยี่ยมเยือน แถมสวนนี้ ยังเป็นที่นิยมในการที่หนุ่มสาวนั้นนัดมาออกเดทกัน แล้วคดีฆาตกรรมสุดโหดที่เกิดขึ้นในสถานที่แบบนี้มันเป็นยังไงบ้างลองไปดูกันเลยครับ วันที่ 23 เมษายน ปี 1994 เวลาประมาณ 10:30 น.ที่สวนอิโนะกาชิระเมืองมิตากะโตเกียว พนักงานทำความสะอาดหญิงคนหนึ่ง กำลังทำความสะอาดสวนอยู่ เธอพบถุงพลาสติกแปลกๆอยู่ในถังขยะของสวนนั้น ในถุงพลาสติกมีของบางอย่างที่มีสีและสัมผัสคล้ายกับเนื้อหรือว่าปลาที่หั่นเป็นชิ้นๆ หญิงคนนั้นคิดว่าเป็นอาหารแมว เธอจึงเปิดถุงดู ปรากฏว่าข้างในมีก้อนเนื้อที่ดูเหมือนข้อเท้าของมนุษย์อยู่ข้างใน เธอตกใจมาก และรีบแจ้งตำรวจทันที หลังจากได้รับแจ้งความแล้ว กองบัญชาการตำรวจนครบาลก็เริ่มการสืบสวนทันที มีการค้นหาพื้นที่สวนทั้งหมด และพบถุงพลาสติกทั้งหมด 24 ถุง บรรจุชิ้นส่วนร่างกายที่ถูกหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เช่นข้อมือ ซี่โครง และอวัยวะภายใน จากถังขยะ 7 แห่งบริเวณรอบสระน้ำในสวน ชิ้นส่วนร่างกายที่ถูกตัดเหล่านี้ ถูกระบายเลือดออกจนหมด และถูกหั่นให้มีขนาดเท่ากันประมาณ 20 เซนติเมตรทุกชิ้น ส่วนลายนิ้วมือก็ถูกขูดออก นอกจากนี้ ถุงพลาสติกเหล่านี้เป็นถุง2ชั้น คือถุงสีดำที่มีรูระบายน้ำ และถุงโปร่งแสง และมีการผูกเชือกด้วย มันเป็นเงื่อนที่แข็งแรง ซึ่งมักจะใช้โดยชาวประมง เนื่องจากไม่พบศีรษะและลำตัว รวมถึงลายนิ้วมือที่ถูกขูดออก การระบุตัวตนของศพจึงเป็นเรื่องยาก แต่3วันหลังจากการพบศพก็สามารถระบุตัวตนได้ ว่าเป็นคุณ Kawamura Seiichi อายุ 35 ปี ด้วยหลักฐานเล็กน้อยและ DNA คุณ Kawamura เกิดที่โตเกียวในปี 1958 หลังจากจบประถมและมัธยมในท้องถิ่น เขาจบการศึกษาจากโรงเรียนมัธยมปลายอาคิกาวะภาคค่ำของจังหวัด และคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยโตโย หลังจากนั้นเขาเข้าทำงานที่สำนักงานสถาปัตยกรรมในทาคาทาโนะบาบะ และแต่งงานกับผู้หญิงที่รู้จักกันจากการเข้าร่วมกิจกรรมลูกเสือ ที่เขารู้จักเธอตั้งแต่ช่วงสมัยประถม ด้วยความเป็นสถาปนิกชั้นหนึ่ง เขาอาศัยอยู่ในบ้าน2ชั้นที่เขาออกแบบเองใกล้กับสวนอิโนะกาชิระ และอยู่กับภรรยาที่กำลังตั้งท้อง ลูกชายคนโต และพ่อแม่ของเขา คุณ Kawamura ถูกพบเห็นครั้งสุดท้ายเมื่อวันที่ 11 เมษายน หลังจากดื่มสังสรรค์กับเพื่อนร่วมงานที่ทากาทาโนะบาบะ เขาก็ย้ายไปชินจูกุและแยกทางกันที่นั่น หลังจากนั้นเขาก็หายตัวไป ภรรยาของคุณ Kawamura ได้ยื่นคำร้องขอให้ตามหาตัวสามีด้วย คดีฆาตกรรมหั่นศพเป็นฝีมือคนรู้จัก และนี่เป็นทฤษฎีของตำรวจ ด้วยเหตุผลนี้ ตำรวจจึงเชื่อว่าเป็นการฆาตกรรมที่เกิดจากความอาฆาตแค้น จึงได้มีการตรวจสอบความสัมพันธ์ส่วนตัวของคุณ Kawamura อย่างละเอียด ตำรวจรู้สึกสงสัยที่ภรรยาของคุณ Kawamura รีบแจ้งความ หลังจากรู้ว่าเขาหายตัวไป ทำให้ภรรยาของคุณ Kawamura ตกเป็นผู้ต้องสงสัยในตอนแรก อย่างไรก็ตาม ไม่มีเรื่องราวความขัดแย้งหรือว่าความบาดหมางใดๆที่เกิดขึ้นรอบตัวคุณ Kawamura ทำให้ตำรวจนั้นไม่พบตัวผู้ต้องสงสัย ตำรวจได้สอบปากคำคนรอบข้างและได้รับข้อมูลสำคัญชิ้นหนึ่ง คือในคืนวันที่ 11 เมษายน ซึ่งเป็นคืนที่คุณ Kawamura นั้นหายตัวไป ไม่กี่ชั่วโมงต่อมา ในรุ่งเช้าของวันที่ 22 มีพยานเห็นคุณ Kawamura ถูกชายสองคนทำร้ายร่างกายที่หน้าสถานีคิจิโจจิ ผลการชันสูตรศพพบว่ามีรอยช้ำในกล้ามเนื้อของคุณ Kawamura จึงคาดว่าข้อมูลนี้อาจจะมีความเกี่ยวข้องกันจริงๆ อย่างไรก็ตาม ไม่พบพยานหลักฐานที่น่าเชื่อถือเพิ่มเติม ทำให้การสืบสวนเบาะแสนั้นค่อยๆเงียบหายไป ในเดือนเมษายนของปี 2009 คดีนี้ได้หมดอายุความ โดยไม่สามารถระบุตัวผู้กระทำความผิดได้ แม้กระทั่งผู้ต้องสงสัยด้วยซ้ำ การสืบสวนของตำรวจที่ไม่คืบหน้ามันมีเหตุผลอยู่ ศพที่พบนั้นมีเพียงประมาณ1 ใน 3ของร่างกายทั้งหมด และชิ้นส่วนศพถูกเลื่อยไฟฟ้าหั่นเป็นชิ้นเล็กๆขนาด 20 เซนติเมตร แต่ไม่พบศีรษะและลำตัวเลย ทำให้ไม่สามารถระบุเวลาที่เสียชีวิตหรือสาเหตุการเสียชีวิตได้ ทำให้ไม่สามารถขยายขอบเขตการสืบสวนออกไปได้ นอกจากนี้ หลังจากเกิดคดีนี้ เนื่องจากเป็นคดีที่น่าตกใจและสะเทือนขวัญ จึงมีการรายงานข่าวโดยสื่อมวลชนแทบทุกวัน ทำให้มีพยานที่เห็นคุณ Kawamura นั้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แต่เนื่องจากตำรวจไม่พบหลักฐานหรือว่าคำให้การที่เป็นประโยชน์ การสืบสวนจึงมีหลายทิศทางด้วยคำให้การที่หลากหลายเหล่านี้ ในความเป็นจริง ขนาดของช่องใส่ขยะในถังขยะในสวน มีขนาดสูง 20 เซนติเมตร กว้าง 30 เซนติเมตร ซึ่งเกือบจะพอดี เลือดทั้งหมดถูกระบายออกจากศพ แต่คิดว่าวิธีการระบายเลือดนั้นทำโดยการนวดบริเวณที่ทราบว่าเป็นเส้นเลือดฝอย เพื่อให้เลือดออกมาจนหมด เนื่องจากไม่มีเลือดเหลืออยู่เลย แม้แต่ในเส้นเลือดฝอยที่เล็กที่สุด จึงคาดว่าผู้ที่ลงมือก่อเหตุนั้น เป็นผู้ที่มีประสบการณ์ในการแปรรูปเนื้อสัตว์ หรือว่ามีความรู้ทางการแพทย์ นอกจากนี้หากจะทำการระบายเลือดแบบนั้น จะต้องใช้น้ำปริมาณมาก จนระบบน้ำประปา และระบบระบายน้ำของบ้านเรือนทั่วไปนั้น ไม่สามารถที่จะรองรับหรือว่าระบายได้ทัน แพทย์นิติเวชที่ทำการชันสูตรศพยืนยันว่า การจัดการชำแหละศพในคดีนี้ เป็นไปไม่ได้ที่ผู้ก่อเหตุนั้นจะมีคนเดียว แพทย์ท่านนี้ยังกล่าวอีกว่า โดยปกติแล้ว มนุษย์ธรรมดาเมื่อต้องตัด หรือว่าจัดการชำแหละศพ พวกเขามักจะรู้สึกคลื่นไส้ ปวดหัว และอยากจะหนีไปไกลๆ อย่างไรก็ตาม การชำแหละศพในคดีนี้ แพทย์คิดว่ามีคนหลายคนร่วมมือกัน และลงมือก่อเหตุอย่างเลือดเย็น มีคนคาดการณ์ว่าพวกเขานั้นอาจจะเป็นสมาชิกของลัทธิแปลกประหลาดที่ถูกควบคุมจิตใจอย่างรุนแรง คำกล่าวของแพทย์นี้ทำให้เกิดการคาดเดาในสังคมว่า โดยวิธีการชำแหละศพที่บ้าคลั่งและการหั่นศพโดยคนหลายคน อาจจะเป็นฝีมือของกลุ่มลัทธิคลั่งไคล้หัวรุนแรง หรือว่าแก๊งยากูซ่า ในความเป็นจริง เขตซุกินามิ ซึ่งอยู่ติดกับที่เกิดเหตุ มีสำนักงานของโอมชินริเกียว และพนักงานสอบสวนก็พยายามที่จะต่อจิ๊กซอว์นี้ให้ได้ แต่ก็พบว่าคุณ Kawamura ไม่มีความเกี่ยวข้องใดๆกับแก๊งยากูซ่า หรือว่าองค์กรทางศาสนาเลย การสืบสวนของตำรวจในตอนนี้มันติดขัดมากๆ ชิ้นส่วนที่ถูกตัดและจัดขนาดอย่างเป็นระเบียบ ถูกทิ้งไว้ในถังขยะ 7 จุดในสวน พบถุงทั้งหมด 24 ถุงในคดีนี้ ในตอนที่คดีนี้เกิดขึ้น ตอนนั้นมันเป็นข่าวใหญ่มาก แม้จะเป็นคดีฆาตกรรมสุดโหดที่ไม่เหมือนใคร แต่ 3 วันหลังเกิดเหตุ คือวันที่ 26 เมษายน ก็เกิดอุบัติเหตุเครื่องบินไชน่าแอร์ไลน์เที่ยวบิน 140 ตกที่สนามบินนาโกย่า ทำให้มีผู้เสียชีวิต 264 ราย เรื่องนี้ทำให้ข่าวคดีฆาตกรรมหั่นศพในสวนอิโนะกาชิระนั้นถูกกลบไป และเนื่องจากคดีนี้ไม่มีเบาะแสใหม่ๆ หรือว่าความคืบหน้าที่สำคัญใดๆ มันจึงไม่เป็นข่าวใหญ่ในสื่ออีกต่อไป 11 เดือนหลังจากเกิดเหตุ ก็เกิดคดีก๊าซพิษซารินในรถไฟใต้ดินที่เกิดจากโอมชินริเคียวขึ้น ทำให้พนักงานสอบสวนจากกองสืบสวนที่ 1 ของสำนักงานตำรวจนครบาลที่รับผิดชอบคดีนี้ ถูกเรียกตัวไปสอบสวนคดีโอมชินริเคียว ทำให้กองที่รับผิดชอบสืบสวนในคดีนี้ถูกยุบ หลังจากนั้นคดีนี้ก็ถูกโอนไปให้สถานีตำรวจมิตากะ โดยให้พวกเขานั้นรับผิดชอบเพียงสถานีเดียว ท้ายที่สุดการสืบสวนก็ไม่คืบหน้า และในเดือนเมษายนในปี 2009 คดีก็ได้หมดอายุความ อย่างไรก็ตาม เนื่องจากเป็นคดีที่โหดเหี้ยม และไม่พบแม้กระทั่งผู้ต้องสงสัยหรือว่าเบาะแส จึงมีข่าวลือและสมมติฐานต่างๆมากมายเกี่ยวกับคดีนี้ บางเรื่องก็กลายเป็นตำนานเมือง ที่ว่าผู้ร้ายมีน้องสาวที่ปลิดชีพตัวเอง และกำลังรวบรวมชิ้นส่วนร่างกายที่ขาดหายไปเพื่อชุบชีวิตเธอขึ้นมา เรื่องแบบนี้ฟังแล้วก็ขำดีนะครับ แต่ก็น่าทึ่งในจินตนาการที่สามารถแต่งเรื่องได้ขนาดนี้ ในบรรดาข่าวลือเหล่านั้น มีบทความที่โพสต์โดยนักข่าวคนหนึ่ง บนเว็บไซต์ข่าวแห่งหนึ่งในปี 2015 ที่ได้รับความสนใจอย่างมาก และถูกกล่าวว่าเป็นข่าวที่ใกล้เคียงกับความจริงของคดีนี้มากที่สุด ในเดือนมีนาคมปี 2015 บทความเกี่ยวกับคดีนี้ที่นักข่าวอิโนมาตะโพสต์ในเว็บไซต์ข่าวออนไลน์ที่ชื่อว่า Daily News Online มันได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก คุณอิโนมาตะได้ติดต่อกับบุคคลหนึ่ง และสามารถพูดคุยกับเขาได้อย่างลับๆ ซึ่งขอเรียกแทนบุคคลลึกลับนั้นว่าเป็นคุณเอแล้วกันนะครับ และสิ่งที่คุณเอบุคคลนั้นเล่าให้ฟังก็คือ ความจริงที่น่าตกใจ นั่นคือคุณ Kawamura Seiichi เหยื่อในคดีฆาตกรรมหั่นศพในสวนอิโนกาชิระ เขานั้นถูกฆ่าตาย แต่เป็นการฆ่าที่ผิดตัว ในเวลานั้น คุณเอเป็นหัวหน้ากลุ่มพ่อค้าเร่ที่ทำธุรกิจหลักในโตเกียว จู่ๆก็มีกลุ่มพ่อค้าเร่ต่างชาติเข้ามา แทรกแซงกฎเกณฑ์ที่มีอยู่เดิม ทำให้เกิดการทะเลาะวิวาทเรื่องเขตอิทธิพล ในตอนแรก คุณเอพยายามเข้ามาไกล่เกลี่ย เพื่อไม่ให้มีเรื่องบานปลาย แต่เมื่อวิธีการของกลุ่มพ่อค้าเร่ต่างชาติเกินที่จะรับไหว การไกล่เกลี่ยก็เป็นไปไม่ได้ในที่สุด คุณเอก็ได้ไปขอความช่วยเหลือกับแก๊งยากูซ่าที่มีความสัมพันธ์กับกลุ่มพ่อค้าเร่ ให้ขับไล่พ่อค้าเร่ต่างชาตินั้นออกไป แต่ก็มีข้อมูลเข้ามาว่า กลุ่มพ่อค้าเร่ต่างชาตินั้นมีมาเฟียหนุนหลังอยู่ และมีสายลับปะปนอยู่ด้วย ท้ายที่สุดแล้ว ผู้ที่เข้าไปขอความช่วยเหลือจากแก๊งยากูซ่า ก็ไม่ได้ดำเนินการใดๆที่จริงจัง นั่นก็เพราะว่าเขาหลีกเลี่ยง ไม่อยากให้เกิดปัญหาที่ตามมา คุณเอซึ่งมีศัตรูตัวฉกาจคือกลุ่มพ่อค้าเร่ต่างชาติ องค์กรที่หนุนหลังพวกเขาอีก และสายลับที่ปะปนอยู่ข้างใน เขารู้สึกว่าชีวิตของเขานั้นตกอยู่ในอันตราย และต้องหลบซ่อนตัว เขาได้ย้ายโรงแรมในโตเกียวไปเรื่อยๆ เขาเดินทางไปทั่วประเทศ แต่ไม่ว่าจะไปที่ไหน เขาก็รู้สึกว่าเขาถูกจับตามอง และคนที่มองเขานั้นก็เป็นกลุ่มคนหน้าคล้ายๆ หน้าเดิมๆ เมื่อเขารู้สึกว่าคงหนีไม่พ้น เขาก็เลยทำใจ แต่แล้วก็เกิดคดีฆาตกรรมหั่นศพในสวนอิโนะกาชิระขึ้น เมื่อคุณเอรู้ข่าวจากโทรทัศน์ เขาก็ตกใจเป็นอย่างมาก ที่เห็นสถานที่ตั้งสำนักงานของเขาเองปรากฏอยู่บนหน้าจอ และในขณะที่ภาพของคุณ Kawamura เหยื่อผู้เคราะห์ร้ายปรากฏขึ้น คุณเอก็รู้สึกขนลุกมาก เพราะว่าคุณ Kawamura หน้าตาคล้ายกับคุณเอมาก มันบังเอิญว่าบ้านพักของคุณ Kawamura ที่เสียชีวิตกับโกดังที่คุณเอเช่าไว้สำหรับทำงาน อยู่ห่างกันเพียงไม่กี่ก้าวเท่านั้น และหลายครั้งที่เขาเดินแถวโกดัง เขาก็มักจะถูกเข้าใจผิดว่าเป็นคุณ Kawamura บางคนถึงกับพูดว่าไม่อยากเชื่อเลยนะ ว่าจะมีคนที่หน้าตาเหมือนกันขนาดนี้ ในตอนที่เห็นข่าวนั้น คุณเอรู้สึกทันทีว่าคุณ Kawamura นั้นถูกฆ่าเพราะว่าเข้าใจผิดตัว หลังจากนั้นคุณเอก็ใช้ชีวิตหลบๆซ่อนๆ แต่หลายปีหลังจากคดีหั่นศพในสวนอิโนะกาชิระ ครอบครัวของคุณเอก็ถูกฆาตกรรม และศพของครอบครัวก็ถูกหั่นและทิ้งเช่นกัน ผู้ต้องสงสัยได้หลบหนีไปต่างประเทศ และยังคงไม่ถูกจับกุมแม้กระทั่งตอนนี้ การฆาตกรรมหั่นศพสองคดีที่เกิดขึ้นในพื้นที่นี้มีความเกี่ยวข้องกันหรือไม่ ไม่มีอะไรที่ยืนยันว่าแหล่งข่าวนี้น่าเชื่อถือแค่ไหน แต่ถ้าพิจารณาว่าคุณ Kawamura เขาไม่มีเรื่องขัดแย้งกับใครเลย และวิธีการทิ้งศพที่แปลกประหลาดของผู้ร้ายนั้น เป็นไปได้ที่จะเป็นฝีมือของสายลับที่ได้รับการฝึกฝนเป็นพิเศษ หรือมาเฟียต่างชาติที่สามารถก่ออาชญากรรมอย่างเป็นระบบได้ ซึ่งสมมติฐานนี้ดูท่าว่าจะเป็นไปได้มากที่สุดในบรรดาข่าวลือต่างๆที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้ตั้งแต่แรก อย่างไรก็ตามไม่ชัดเจนว่าเหตุการณ์ที่ครอบครัวคุณเอถูกฆาตกรรมและหั่นศพนั้นเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงหรือไม่ ตราบใดที่บทความนี้ไม่ได้อ้างอิงจากแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้ มันก็ยังคงเป็นข่าวลือหรือว่าตำนานเมืองก็เท่านั้น แต่ถึงอย่างนั้นคดีฆาตกรรมหั่นศพในสวน Inokashira ก็เป็นเรื่องจริง และทำไมคุณ Kawamura ถึงเข้าไปพัวพันกับคดีนี้ ทำไมผู้ร้ายถึงใช้วิธีที่โหดร้ายแบบนี้ในการทิ้งศพ และคดีนี้ก็ทำให้เรารู้สึกว่าความโหดร้ายนั้นอยู่รอบตัวเราในทุกๆเมืองจริงๆ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของเหตุฆาตกรรมหั่นศพในสวน Inokashira คุณผู้ชมฟังจบแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับ อย่าลืมพิมพ์วิเคราะห์กันที่ช่องคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วย ทั้งช่อง Redfile Podcast เราไม่สนับสนุนการใช้ความรุนแรง ไม่ว่าจะในกรณีใดก็ตามนะครับ แอดมินขอนำเสนอในเชิงข่าวและสารคดี เพื่อให้ทราบและเป็นกรณีศึกษา ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจกับช่อง Redfile Podcast และเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องด้วยนะครับ วันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อน และลุ้นกันว่า EP หน้าจะเป็นตอนของอะไร ส่วนคืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ